โอเคฮะก็สวัสดีตอนเช้านะครับผมตอนนี้ก็6 โมงเช้าแล้วเนาะนะฮะโอเควันนี้เราก็ relax กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ก็ไม่ได้เล่นแบบมาเล่นจริงจังนะท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็มา relax กันสักหน่อยนะกับเกมอื่นบ้างเพราะว่าเล่นแบบไอ้นี่มันก็น่าเบื่อไปนะเพราะว่าเล่นแบบเกมแต่แบบ เรียกว่าอะไรวะเกมซีเรียสซีเรียสไปก็น่าเบื่อไปแล้วก็มาเล่นเกมใหม่กันเลยดีกว่านะฮะแล้วก็ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าเดี๋ยวจะไปคลิปแจ้งอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะลงหลังคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแก้ว่า ไอ้นี่ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปช่วงหนึ่งนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเปิดร้านกันก่อนแล้วกันนะฮะผมเคยอัดไปแล้วนะอีกเกมนะ แต่มันไม่ work ผมเลย <laughs> ผมเลยเลิกไปนะฮะ โอเคตอนนี้ก็ มันถึงไหนแล้ววะเนี่ยอีกเกมเนี่ย มันโอเคผมมีคนนี่2คนคนขายให้2คนแต่ได้จ้างวันละกี่เหรียญเงินนะ ชั่วโมงละ12เหรียญมั้งประมาณนั้นนะฮะตอนนี้เราก็ปล่อยมันขายไปแล้วเรามาดู quest ก่อน ไหนวะ quest เอา XP ฮะ แยมเนี่ยเอาเป็นหวานเหรอแต่เราไม่มีนี่เอ้ยเดี๋ยวเราน่าจะทำได้หมดนะ หวานกินน้ำผึ้งแล้วก็กินผลไม้โอเคเราน่าจะมีแต่ผมว่าผมต้องอาจจะต้องซื้อ เอ้ยออกไปก่อน ขายของไม่ค่อยได้เยอะเลยครับพี่ชม เราต้องซื้อของไปทำสินะหวานก็อาจจะเป็นไอ้นี่แหละ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำผึ้งไปด้วย2ถ้าเอาไปทำอย่างอื่นไง ที่เหลือน่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง อ่ะไปกดซื้อแล้วก็รอมันมาขายรอมันมาส่งนะฮะ เดี๋ยวเราจังหวะนี้ไปทำอาหารไว้แล้วก่อนนะครับ เพื่อจะเอามาขายนะฮะให้มันได้เงินแบบได้กำไรหน่อยตอนนี้ไม่ได้อะไรเลย ไปขายได้น้อยเกิน ไม่ว่าจะมีแยมด้วยว่ะ ขายไป เอาไปขายอะได้เท่าไหร่แยมโอ้ได้ชิ้นละแต่ก็ขายได้เรื่อยๆแหละ พวกเบียร์น่าจะขายได้เยอะฮะ เดี๋ยวเราไปดูอาหารกันเอ้ยเจ้าเหมียวสวัสดี เอ้ยเจ้าเหมียว สวัสดี อาหารอะไรวะที่ผมว่าจะทำผมจำไม่ได้ ว่าจะทำไอ้นี่นี่นะ ของมันยังไม่มาส่งเหรอ หรือผมยังไม่สั่งวะเนี่ยจำไม่ได้วะ <laughs> จำไม่ได้วะผมก็แอบมาเล่นก่อนทุกคนแล้วนะนิดนึงนะฮะ โอเคโอเคเราเป็นแม่ค้าเราก็ต้องทำอาหาร ผลิตยิส ใช่ป่าวะ ไม่รู้ว่ะ มั่วจำไม่ได้แล้ว เราต้องทำอะไรนะ มันจะมีโอ๊ยไม่ใช่กดผิด ออเดอร์ที่เราต้องทำอ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะขอดูออเดอร์กันนะฮะ คือแยมเนี่ยเราต้องทำกินผลไม้ใช่ไหมเนี่ย โอ้โอแยมเราไม่มีฮะ ชิบหายเลยผู้ชมเราไม่มีโหลกับน้ำตาลเราไม่ได้สั่งโหลมาเราก็ต้องไปสั่งเพิ่ม โอ้เงินยิ่งน้อยอยู่ โอ้เรามีไอ้นี่ด้วยท่านผู้ชมดูดิ ไม้กวาดพิเศษนะฮะมันจะทำงานกับไอ้นี่อัตโนมัติเลยหรือว่าจะเฟียว เดี๋ยวนะ สั่งของก่อน ต้องมาสั่งของเพิ่มอีก สั่งอันนี้หนึ่งสั่งอันนี้หนึ่ง ซื้อมาอันนี้น่าจะมาอันนี้ไงเนื้อหมูกับไอ้นี่มาแล้ว แล้วเราก็ไปทำของที่เราคิดว่าจะทำมันน่าจะได้เงินเยอะอยู่นะ ไป เราไม่ต้องจ้างคนก็ได้นะเนี่ยแต่ว่าขี้เกียจนะครับ เอาเป็นอันหนึ่งโอเค โหมันทำนานปะเนี่ย ทำนานนี่เหี้ยเลยนะฮะ โอเค ไปเพราะว่าโรงเหล้าตรงนี้ ไม่น่ามีอะไรให้เราทำเดี๋ยวเราตกแต่งอันนี้ก่อน เจียใส่เข้าไป เพิ่มการตกแต่งนิดหน่อยนะฮะ ทีนี้ก็น่าจะพอผมว่า ปิดไป เดินทางกันครับ ไปกันครับเดี๋ยวเราจะไปสำรวจแบบกันนั่นเองนะครับวันนี้ เพราะว่าเราไม่เล่นเป็นชิ้นเป็นอันหรอกจะบอกให้ผมไม่ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันแน่นอน อันนี้คืออะไรวะเนี่ยอันนี้คือโซนนี้เรา มันแบบมันมีตรงนี้เราสามารถไปได้แล้วนะเหมือนมันจะเปิดนะฮะ หลังเกมแบบเพิ่งอัปเดตมานะมีพวกอัศวินมานั่งตรงนี้ด้วยแต่มันไม่แปลไทยให้เรานะบทสนทนาThe zero this is นี่แหละซับตลกของจริง อะไรวะ คืออะไรวะ <laughs> อ่านไม่รู้เรื่องว่ะท่านผู้ชม ผมอ่านไม่ได้นี่ฮะข้างบนก็น่าจะมีแค่นั้นผมเดินเข้าไปแล้วมีแค่นั้นแหละ เดี๋ยวเราไปดูโซนล่างกันดีกว่าว่ามันแบบ มันปลดล็อกอะไรยัง ไปดูกันไปดูกัน รู้สึกว่าโซนล่างมันจะไปได้แค่นิดเดียวนะฮะเดี๋ยวน่าจะรอเกมอัปเดตแต่มันด้านซ้ายไปได้ปะที่คนเดินมา ไม่น่าได้นะผมว่า ไปเมืองไหนบ้างเอ่ย โอ้โหป้ายมีแต่ดูไม่ได้ ฮัลโหลน้อง ฟาร์มเหรอ ตรงนี้คือฟาร์มเหรอ หรือเราสามารถซื้อตรงนี้ได้วะท่านผู้ชม หรือเลี้ยงสัตว์ตรงนี้ได้ เออวะเหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างที่สามารถเอาไว้เลี้ยงสัตว์ได้เนี่ย หรือเปล่า เนี่ยคุณลุงหนวดสวัสดีครับคุณชื่ออะไรอ่ะผมเข้าไปได้ไหม Did no ไม่ about to ห้ามเข้าไปเหรอ โอ้สวัสดีนะ สวัสดีเพื่อน อะไรวะ to me เหรอ จะได้ที่เจอกันอีกครั้งนะ มันไม่ง่ายเลยอะอะไรวะ อ่านไม่ออกว่ะท่านผู้ชม อะไรวะอะไรอะ Hamlet อุ้ยมันคนนี้ขายของหรือเปล่าเนี่ยน่าจะไม่ขายแหละผมว่าไปเถอะ สวัสดีเจอกันคุณลุง เอ้าเขาตามมาเหรออ๋อไม่ใช่ กล่องมีหมีนะฮะเหมือนเขาจะมาอยู่ที่นี่แล้วมั้ง มีพุ่มไม้แต่เราไม่สามารถเก็บได้ มันจะมีท้ายไปต่อตรงนี้มาเก็บผลไม้กัน ผลไม้ฟรีฮะ เก็บได้น่าจะเกือบตลอดเอ้ยตรงนี้มีทางไปด้วยเหรอ ไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยมีผลไม้ด้วย เก็บไปเก็บ เลมอน มีที่ตกปลาด้วยแต่เราไม่มีเบ็ดฮะ มีพุ่มเบอร์รี่พุ่มเบอร์รี่ทำไมมันเก็บไม่ได้ผมก็ไม่รู้ เฮ้ยคำจัดซื้อมาแล้วไปไปไปกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านกันไปทำอาหารกัน เอาเลเวล ทำไมมันไม่แปลไทยให้เราอะตรงนี้ แปลกเนี่ยมันจะมีด้านล่างให้ไปอยู่ ไปได้นะไปดูอ่ะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูก่อน นี่มันจะมีตรงเนี้ยอะไรกันไปเอ้ยอะไรอะเหมือนเก็บเกี่ยวเนี่ย อ๋อไม้ เฮ้ยมีไก่ขี่โกเลมด้วยถ่ายรูปหน่อยครับ เฮ้ย Nugget friend back เฮ้ยกลับมาแล้วเหรออะไรวะเขาบอกว่าอะไรนะ เฮ้ย say goodbye เอ้ยอะไรวะมันเป็นภาษาอะไรวะเนี่ย so you looking for อะไรวะเนี่ย your father เขาบอกว่า บ๊อบบ๊อบอะไรวะ อ๋อเขาชื่อว่าบ๊อบนะฮะ เหมือนบ๊อบจะขายอะไรอะบ๊อบขายหินเนาะอ๋อขายของไม่เหมือนกันหรอแต่ละวันอะ เฮ้ยไข่ถูกปะเนี่ย ซื้อแล้วได้เลยหรือเปล่าวะ ลองซื้อไป2ลูกดิ เข้าตัวเลยปะ ไม่เข้าอ่ะหรือไปเข้าเอาเข้าเข้าเข้า โอเคทางนี้ทางตันละสวัสดีบ๊อบเดี๋ยวค่อยเจอกันนะเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะเมื่อกี้ยังไม่ได้ถ่าย ต้องถ่ายตรงนี้ เอาไปทำหน้าปกคลิปนะฮะ ไปเอาไปใส่กัน เอาไปใส่เอาไปใส่เอาไปใส่โอ้โหโต๊ะโคตรสกปรกเลย ตอนนี้มันกี่โมงแล้วเนี่ย บ่าย 3โอเค เราน่าจะปิดร้านสัก ไอ้นี่เดี๋ยวค่อยปิด ทำ quest ก่อน ปับ quest นี้น่าจะทำไม่ได้ผมว่า เพราะผมไม่รู้วิธีทำขนมปังหวานนะครับโอเคมันก็น่าจะเหลือชิ้นเล็กๆน้อยๆอยู่ให้เรานะ เหลือเปล่าวะเหลือโอเคเหลือเราก็ไปใส่ใน เมนูร้านนะครับแล้วก็มา up skill ดีกว่าน่าจะ up ได้นะโอเค150นะฮะเดี๋ยวเราจะเน้นไปทางไหนดีครับท่านผู้ชม อันนี้คือน่าจะราคาขายของนะฮะอันนี้ผมไม่รู้นะ ว่าขายอะไรได้บ้าง แต่อันนี้น่าจะปลูกผัก เน้นปลูกผักไปเลยอันนี้น่าจะเป็น อันนี้คือเบียร์กับวิ่งอันนี้น่าจะเป็นด้านก่อสร้างอันนี้ก็น่าจะขายฮะ แต่ผมไม่รู้นะว่าอันนี้อ๋อราคาซื้อจะถูกลง ราคาขายจะได้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็การต่อรองจะได้เพิ่มขึ้น แต่ผมไม่รู้เลยสิว่ามันขายได้ที่ไหนอะ ตอนเนี้ยผมไม่รู้เอาของไปขายได้ที่ไหนนะฮะตอนนี้มันมีแค่เปิดร้านได้ตอน ที่เดียวอะ ก็คงเอาเป็นผักหรือเปล่า ผลผลิตการเกษตรผมว่าเอาเป็นการขายก่อนแล้วกัน โอเคประมาณนี้เนาะโอ้เลเวล4ใช้อย่างเยอะเลยเลเวล5น่าจะมีประมาณ10เลเวล ใช่ผมว่านะฮะ โอเคสำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ part แบบ สั้นๆอะไรอย่างนี้แหละนะฮะก็จะเจอกัน part หน้านะครับเดี๋ยวผมจะมีประกาศคลิปหน้านะฮะถัดจากคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวทุกคนฟังประกาศนะที่ผมลงคลิปช้านะครับผมและผมอาจจะ ลงคลิปแบบ อีกนานเลยกว่าจะได้กลับมาลงคลิปนะครับมีปัญหานิดหน่อยนะฮะไม่ใช่ปัญหาหรอกผมจะทำธุระอะไรนิดหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวรอฟังคลิปได้นะครับบ๊ายบายครับ